ดื่มน้ำที่เป็นสนิม นายกรัฐมนตรีก็เข้าใจว่า cooler น้ำเป็นสนิม คำว่าน้ำเป็นสนิมนั่นคือหนองน้ำหรือน้ำบาดาลเวลาสูบขึ้นมาเป็นน้ำกินน้ำใช้ มันมีตะกอนมีสนิม นั่นคือปัญหาของประเทศไทยของเรา ในการที่จะสร้างเมืองหลวงแห่งที่สองแห่งที่สามแห่งที่ที่ห้าผมยินดีครับ เพื่อนำความเจริญไปสู่จังหวัดต่างๆทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เพราะการพัฒนาจะได้ทั่วถึง เราจะได้มีรถไฟรางคู่ไปทุกจังหวัด รถไฟความเร็วสูงไปจังหวัดต่างๆและไปสู่ชายแดนไปจังหวัด ไปประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง นั่นคือหลายประเทศเขาพัฒนาแบบนี้ มีถนนหนทางน้ำไฟประปามีเขื่อนมีฝายมีระบบชลประทานสมบูรณ์แบบ ไปทั่วทุกหมู่บ้าน พี่น้องสสของเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลามาหารือ มายื่นกระทู้ยื่นญัตติ ถามรัฐบาลถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อเช้านี้หลายท่านก็ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ขาด การพัฒนา นั่นคือปัญหาของประเทศไทยของเรา รัฐบาลชุดนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยผมเข้าใจว่า น่าจะพัฒนาได้ทั่วถึงทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่ห่างไกลนะครับท่านประธาน ปัจจุบันนี้ต้องซื้อน้ำมันเติมรถยนต์แพงกว่ากรุงเทพลิตรละสองบาทสามบาท ค่าใช้จ่ายสูงความยากจนมากปัญหาความเดือดร้อนเต็มไปหมด ตามมาด้วยผู้มีอิทธิพลมีการต้องส่งสวยไม่ส่งสวยถูกจับ แต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่พี่น้องประชาชนหรือร้านค้าผู้ประกอบการทำผิดกฎหมาย ถูกเรียกร้องหรือถูก เงินส่งสวย นั่นคือสภาพความเป็นจริงในแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด ในการพัฒนานะครับท่านประธาน ของเราต้องส่งเสริมการลงทุนในจังหวัดที่ห่างไกล จังหวัดไหนที่อยู่ไกลๆต้องให้ราคาน้ำมันถูกลงมากขึ้นเรื่อยๆเก็บภาษีน้ำมันให้ถูกลง อย่างเราผลิตน้ำมันไปขายประเทศเพื่อนบ้านลิตรละสิบหกบาทสิบเจ็ดบาทยังทำได้เขาขายกันแค่สิบเจ็ดบาท ส่วนประเทศไทยของเราผู้ผลิตน้ำมันผู้ส่งออกขายลิตรละสามสิบกว่าบาท ต้องส่งเสริมการลงทุนจังหวัดที่ห่างไกล ให้มีการเก็บภาษี ให้เก็บค่าใช้จ่ายต่างๆให้ถูกกว่าในกรุงเทพ บริษัทห้างร้านโรงงานต่างๆก็จะไปตั้งอยู่จังหวัดที่ห่างไกล โรงงานเขาก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยลงไม่มีการส่งสวยไม่มีการเสียเงินใต้โต๊ะการอนุมัติต่างๆอย่างรวดเร็วภายใน หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง แรงงานต่างๆไม่ต้องมาทำงานอยู่ในกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครทำงานอยู่ในบ้านและจังหวัดของตัวเอง ได้เลี้ยงลูกของตัวเองไม่ต้องฝากลูกหลานให้คุณปู่คุณย่า เลี้ยงแทน ไม่ต้องไปหางานทำอยู่ต่างประเทศ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาล ต้องรีบทำเพื่อพัฒนาทุกจังหวัดให้เกิดความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำที่ผมได้ยินมานานครับตั้งแต่สมัยเด็กๆไม่เคยทำได้ลดความเหลื่อมล้ำเสมอภาค ถ้ารัฐบาลเราพัฒนาแบบนี้และตามนโยบายพรรคเพื่อไทยผมคิดว่าทำได้แน่นอนกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณ